รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ พวกเราสองสาวเหยี่ยวข่าวดาวกระจายค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเราสองคนเนี่ยจะพาไปพบกับสี่สาวเกิร์ลกรุ๊ปสุดน่ารักที่สุดนะคะ ซึ่งตอนนี้เธอกำลังมาแรงมากๆเลย และด้วยลีลาอันน่ารักของเธอค่ะกระชากใจชายไปกว่าครึ่งโลกเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปอัปเดต เอ็ม วี ตัวใหม่ล่าสุดของพวกเธอแบบ Exclusive สุดๆ ที่นี่แห่งแรกในโลกเลยค่ะ
โหชักอยากจะดูแล้วสิคะ แต่เอ๊ะพวกเธออยู่ไหนล่ะคะเนี่ย
ถ้าเราจะไปหาพวกเธอเนี่ยต้องข้ามภูเขาไปตั้งสองลูกเลยนะคะ
สองลูก โอ้โห ไม่หวั่นอยู่แล้วค่ะ เพื่อความน่ารักสุดซี้ดของพวกเธอ แล้วก็เพื่อแฟนๆดาวกระจายของเรา เราสองคนจะพาไปให้ได้ค่ะ
งั้นระหว่างที่เราเดินทางนะคะ เราจะให้ท่านผู้ชมไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับพวกเธอแน่นอน ดาวกระจาย
บันไดไหม โบ๊ะ โบ๊ะถึงโบ๊ะถึงโบ๊ะถึงโบ๊ะโบ๊ะถึงโบ๊ะถึงโบ๊ะถึงโบ๊ะ อุด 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 ไหวอะป้า
พูดงี้หมายความว่าไง
หมายความว่าในโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill โฟร์ in วัน หนึ่งกล่อง ประกอบไปด้วยแคลเซียมวิตามินจุลินทรีย์โยเกิร์ตและกรดอะมิโน
เป็นอะไรมากปะเนี่ย
เป็นเพียงผู้ชายคนหนึ่งที่ห่วงใยเธอ
อื้อหือ
ว่า
ดัชมิล โฟร์ อิน วัน ประโยชน์ครบสี่สุดทีน
บันไดไหม
โบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะดึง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 โบ๊ะ
อด อด อด
ไหวอ่ะป้า พูดงี้หมายความว่าไงอ่ะ หมายความว่า
ดัชมิล โฟร์ อิน วัน หนึ่ง กล่อง ประกอบไปด้วย แคลเซียม วิตามิน จุลินทรีย์โยเกิร์ต และกรดอะมิโน
เป็นไรมากปะเนี่ย เป็นเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่ห่วงใยเธอ บ้า
โฟร์ อิน วัน ประโยชน์ครบสี่สุดทีน
ก็กลับมาแล้วนะคะ เชื่อไหมคะว่าเราเดินทางกว่าสามวันสองคืนเลยทีเดียว
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ใกล้พวกเธอมากๆแล้วนะคะรัศมีความน่ารักนี่เปล่งประกายสุดๆเลยค่ะ
งั้นอย่าชักช้ารีรอกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเชิญพบกับที่สุดแห่งความอลังการ มิวสิกวิดีโอเพลงรักอยู่หนใด
รักเจ้าเอ๋ยได้ยินว่าดีกับหัวใจเจ้าอยู่ไหนเหตุใดไม่เคยมาทักทายฉันคนนี้ยังเหงายังเหงาที่หัวใจไอ้เย้เย้ รักเจ้าเอ๋ยไม่เคยได้เจอก็ข้องใจเขาคนไหนคนไหนจะนำความรักมาเขาคนไหนจะคอยมามองมาจ้องตาแล้วพาให้เคลิ้มไป เขาว่ารักเปรียบได้ตั้งหลายอย่างจะพบสักครั้งคงจะเข้าใจ ว่ารักมันดวงตะวันหรือรักมันจันทร์ชาย รักเจ้าเอ๋ยจะรู้บ้างไหมว่าฉันรอใครกันเนาะจะหวานจะซึ้งให้ฉันสั่นใครกันเนาะจะมากระซิบว่ารักกันไอ้ยายา หัวใจนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยรักเอ่ยรักอยู่ไหน ฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยอยู่หนใด เขาว่ารักเปรียบได้ตั้งหลายอย่างจะพบสักครั้งคงจะเข้าใจ ว่ารักมันดวงตะวันหรือรักมันจันทร์ชาย รักเจ้าเอ๋ยจะรู้บ้างไหมว่าฉันรอใครกันเนาะจะหวานจะซึ้งให้ฉันสั่นใครกันเนาะจะมากระซิบว่ารักกันไอ้ยายา หัวใจนี้อยากรู้อยากรู้ เอ่ยรักเอ่ยรักอยู่ไหน ฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยอยู่หนใด หัวใจนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยรักเอ่ยรักอยู่ไหน ฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยอยู่หนใด รักเอ่ยอยู่หนใด รักเอ่ยอยู่หนใด
เป็นยังไงบ้างคะกับความน่ารักของสาวๆเกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มนี้ฝนว่าทุกคนจะต้องชอบกันแน่ๆเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณฝนลีลาของเธอเนี่ยร้อนแรงสมคำล่ำลือจริงๆเลยค่ะ
แต่วันนี้เวลาของเราหมดแล้วงั้นเราสองคน
ก็หมดหน้าที่ในการล้วงลึกแกะเกาประเด็นฮอตของเหล่าดาราแล้ว
พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
ดาวกระจาย
อดทนเวลาที่ฝนพรางอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ